สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จาการ์ตาอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เรามาอยู่ที่จัตุรัสเมอร์เดกา Square ในตอนกลางวัน ที่อากาศทั้งโคตรร้อนและโคตรชื้น เหตุผลที่เรามาอยู่ที่นี่ในวันนี้อีกครั้งก็เพื่อรอเพื่อนครับ เหมือนเคยที่นี่เหมาะเป็นที่นัดพบมากเลย แต่ปัญหาของการใช้ที่นี่เป็นที่นัดพบคือเอ่อเราอยู่ที่จัตุรัสเมอร์เดกา Square แล้วที่นี่กว้างโล่งใหญ่ ขนาดน่าจะประมาณหนึ่งตารางกิโลได้มั้ง ซึ่งถ้าคุณจะเจอเพื่อนที่นี่เอ่อหาวิธีนัดพบเอาเองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแลนด์มาร์คที่แตกต่างกระจายอยู่ที่นี่คือทุกอย่างโล่งกว้างแล้วก็เหมือนกันไปหมด ไม่รู้จะเลือกตรงไหนมาเป็นที่นัดพบ และระหว่างที่เรารอเพื่อนท่ามกลางอากาศร้อนชื้นนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คืออนุสาวรีย์แห่งชาติหรือ National Monument แต่คนที่นี่จะเรียกว่า Monument National หรือชื่อย่อว่า Monas คือถ้าเรียกว่า Monas ทุกคนก็จะรู้กันว่าคือที่นี่เป็นเสาหินสูงหินหรือเปล่าวะ เป็นเสาสูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตร ซึ่งเอ่อถ้าคุณสงสัยว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตรมันสูงขนาดไหน ผมผมก็ไม่รู้อ่ะ มันสูงมันสูงมากเลยนะ ดูลองดูขนาดคนที่เดินอยู่ตรงตรงนี้ไม่รู้เห็นไหม คือทุกอย่างทุกอย่างดูตัวจิ๋วทุกอย่างจิ๋วเดียวไปหมด และเสานี่มันใหญ่มากเป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่มาก เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้กับความพยายามของคนอินโดนีเซียที่จะประกาศเอกราชอ๋อตรงนั้นมีสถานีรถไฟด้วย สถานีแกมเบีย ถ้าใครจะมาก็สามารถขึ้นสถานีที่นั่นได้เลย หรือว่าถ้าจะไปต่อไปเที่ยวต่อเมืองไหนก็ขึ้นที่นั่นได้เลย สะดวกสะดวกที่นี่กว้างใหญ่ แล้วก็น่าเดินมีคนมาเดินเต็มไปหมดเลย แต่ปัญหาคือ ถ้าสมมุติเราต้องการนัดพบใครสักคนที่นี่ มันจะหาเจอกันยากหน่อยเพราะที่มันกว้างมาก ไม่รู้จะนัดเจอกับเพื่อนตรงไหนดี นั่นคือปัญหาที่ผมกำลังเจออยู่ตอนนี้ This is already recording.
Hello, I'm Ford's friend, and this is my, uh, they are my friends too.
Hi.
Yeah, we are basically will be tourist guiding for today.
We were dragged by Kinanti to come here. No, no, no. It's joking.
Oh, oh, what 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 do you call her? I I call her Apili.
Ah, you haven't.
So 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 what what is the what is the name?
Uh, my friends called me Kinan.
Kinan.
Yes.
Okay, I I saw your name
Her first name.
in your profile.
Yeah. Yeah.
Also, so that is your real name?
Yeah.
Uh-huh. So what about Apili? It's like your nickname that made.
No, because I was born on April, so my uh, my parents gave me April because
Uh, so so it, that is also your your real name too.
yeah.
Okay, I, I understand it now. Oh, bec- because I I think I know that uh Indonesian have like three part name, maybe four.
More. I have long.
Yeah, yeah, yeah. I, I saw that too. You you have you have family name, your last name, but
Yeah, yeah, yeah.
you have multiple name
Yeah.
Yeah.
that parent gives you. Okay, I understand it. For Thai people, we have two names. First name, which is the name that parent give to us,
Uh,
and last name, the family name that sent through family line. But my nickname, Ford, the name that you call me Ford, is a nickname that give by parent because in Thai culture we really like to have like good, beautiful, cool name for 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 the
Yeah, it's really cool. Your name is really cool.
so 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 then they name us like with long beautiful name that usually get influence from Sanskrit language and uh, like language from India. Mhm, because we get uh, Hindu influence from India, so so we think, hey, the names in Sanskrit language is really cool. Many Thai people end up having a really cool name that hard to call in everyday life. For example, my name Krista. Actually, it's not that hard, but we Thai people like to have a really short, just one word name. So we don't call Krista. Even my parents name me Krista, but not call me Krista. Uh, they call me Ford, and everyone in Thailand have a nickname. We want to make it cool, but turns out it's too hard. ก็คือในอินโดนีเซียเนี่ยหลายที่หลายโซนหลายเผ่า เพราะว่าอินโดนีเซียมีมันประเทศกว้างเนาะมันมีหลายเผ่า แล้วก็แต่ละที่อะเขาจะมีวัฒนธรรมการตั้งชื่อไม่เหมือนกัน ซึ่งอย่างเพื่อนของเราที่นี่ทุกคนจากโบโกก็ไม่มีนามสกุลนะก็คือชื่อในบัตรประชาชนอะมีสาม part แต่ว่าทั้งสาม part อ่ะเอ่อไม่ได้แบ่งเป็นชื่อตัวแล้วก็ชื่อครอบครัวหรือว่าชื่อกลางอะไรแบบนั้น แต่ว่าเป็นชื่อตัวชื่อตัวแล้วก็ชื่อตัวเป็นทั้งสามชื่อนั้นเป็นชื่อที่ตั้งใหม่หมด ไม่จำเป็นต้องมีชื่อที่ส่งผ่านครอบครัวเออประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกดีแล้วก็ อย่างที่บอกครับมันขึ้นอยู่กับแต่ละเผ่าบางเผ่า บางโซนก็มีชื่อกันห้า part ซึ่งทั้งห้า part นั้นสามารถเอ่อเป็นชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เองได้หมดเลย
I'm really <laughs> scared. <laughs> Oh,
Try to sniff it, but not hard, not not so much. Just a little bit, just a little bit.
mm, it's good.
It's fresh. Uh, it's we we Thai use it when like the weather is really hot.
Also, mm-hmm.
Yes, so we feel better.
It's like the arrow to the nose. <laughs>
Yeah, yeah, yeah. It's really good, but but try not to sniff it too hard.
Oh,
Yeah, because it can hurt your nose. You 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 can try like inhale really hard, really close.
yeah, yeah, yeah.
It will hurt your nose, right?
Can we open the button?
Eh,
Yeah, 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 yeah. It's two in one.
I bring the same thing like that.
Oh,
Bring the huh?
fresh care bukan?
Enggak, gue punya Prosa.
Ah, it's the same thing.
Hmm.
Yes.
Mm. You wanna try?
What's the difference in this?
Yes. Maybe it's the same thing. At the other end. Yeah, yeah, it's the same. I think it's the same. So yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Ah, yeah, yeah.
I have another two.
Why, why you wait?
<laughs> Because I'm having a flu right now, so.
So, uh, the gift that I give you is not so special anymore.
No, no, it's okay.
It's okay.
It's like this.
It's original from Thailand.
You can smell it.
Yeah, that is.
<laughs>
Uh, it's not as strong.
Yeah, yeah, yeah. It's not as strong.
Yeah, because I give this to my friend yesterday. Uh-huh. And she said this one is really strong compared to what you have in Indonesia. You,
But it's really good.
yeah, you smell it too hard.
It's really good.
It's like uh, you you feel like your nose
I really.
like destroyed.
This is really strong.
Yeah, it's really strong. It's like the same thing, but stronger, like way, way stronger. It can hurt your nose. Feel strange that everything I do have to make like a video.
No, it's
<laughs>
It's okay.
okay.
เออ
Hmm.
Nasi goreng อืมมันเป็นเหมือนข้าวผัดที่คั่วซอสอะไรสักอย่าง คือเราเราไม่รู้เราไม่เคยกินแบบนี้แต่แต่ว่าสไตล์ไม่เหมือนกับของไทย อืม How do you think of this compared to like the normal one? Because because I don't know what is like a good or bad nasi goreng.
It's good.
This
It's good.
Compared, yeah, yeah, yeah.
one is good. อือฮึอือฮึ
I really like nasi goreng from Solaria.
เรียบร้อยกินเสร็จ ทุกคนกินเหลือ พร้อมกับแววตาที่ว่างเปล่า เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ตาลอยแล้ว เพราะว่าอิ่มมากๆ ให้เยอะมากเลย แล้วก็อร่อยนะดูความว่างเปล่า <laughs> What language do you guys speak at home?
Indonesia.
Oh, you speak like that
Indonesia.
Bahasa Indonesia?
Yeah.
Yeah.
Do you speak Sunda?
No, my grandma usually speaks in Sundanese
Uh-huh, uh-huh.
and I reply her with Indonesia.
Uh, she can understand Indonesia.
Yes,
You understand what she said,
yes.
but you don't usually speak. And she also understand your language, but
Sunda, yeah. Yeah, we understand each other.
uh-huh, but just you use a different protocol of language. The newer generation don't use Sunda that much.
Or mm, maybe in the big city.
Oh, okay. I it's understandable because usually big city don't uh usually speak with uh, official language.
Uh, mm, yeah.
ขอต้อนรับสู่มัสยิดอิสติกอลครับ มัสยิดอิสติกอลแห่งนี้เป็นมัสยิดที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย โดยวัดจากความจุคนที่สามารถ เข้าไปในนี้ได้ ที่นี่สามารถจุคนได้ถึง สองหมื่น คน มัสยิดอิสติกอลชื่ออิสติกอลเนี่ยนะครับเป็นภาษาอาหรับ ซึ่งแปลว่าประกาศอิสรภาพ แปลว่าเอกราช เนื่องจากมัสยิดแห่งนี้ถูกสร้างเพื่อเฉลิมฉลองการประกาศอิสรภาพของประเทศอินโดนีเซีย สร้างสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด การปรับปรุงครั้งล่าสุดมีขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นี่เองครับ และจากหน้าตาก็จะเห็นได้ว่างานออกแบบของที่นี่นะครับ จะไม่ใช่มัสยิดแบบคลาสสิกทั่วไป จะเป็นดูมีความเป็นโมเดิร์น เนื่องจากผู้ออกแบบมัสยิดแห่งนี้เป็นสถาปนิกคนเดียวกับที่ออกแบบ Monas เอ่อซึ่งเราจะมองไม่เห็น เอ่อ จริงๆตาผมเห็นอยู่นะ หน้าต่างช่องนี้มียอดของ Monas โผล่มาอยู่ แต่ไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่า นั่นแหละครับ คือด้วยความที่ใช้นักออกแบบคนเดียวกัน ทำให้งานดีไซน์จะออกไปในทางเดียวกันแบบว่า match กันเลย เพราะว่าเอ่อตัวมัสยิดก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับจัตุรัสเมอร์เดกาซึ่งเป็นที่ตั้งของ Monas นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เราเข้าไปกับเพื่อน เอ่อตัวผมไม่ได้ทำอะไรหรอก ผมจะเข้าไปถ่ายรูปเฉยๆ ส่วน เพื่อนเราก็ไปละหมาด โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในมัสยิดอิสติกอลเรียบร้อยแล้วครับ คือที่นี่เป็นด้วยความที่เป็นมัสยิดขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของอินโดนีเซียทำให้ที่นี่ ใหญ่มากและคนเยอะมากเสี่ยงหลงสุดๆ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในเอ่อผ่านประตูที่ โซนผู้ชายล้วนนะครับ เพราะว่า ตอนตอนสวดมนต์เขาจะแยกหญิงแยกชายเนาะ แล้ว เราก็มาฝั่งผู้ชายส่วนสาวๆเขาก็ไปเตรียม ละหมาดในฝั่งของเขา ซึ่งตอนนี้ที่เธออยู่ก็คือ เรารอ เก็บรองเท้าแล้วก็สัมภาระ เพราะว่าถ้าวางไว้ข้างนอกคือหายแน่ คือเรา สามารถถอดรองเท้าทิ้งไว้ข้างนอกเลยก็ได้นะ แต่ว่ารับความเสี่ยงการรองเท้าหายเอาเอง ข้างหลังนี้ ก็เป็นที่ที่เขาจะมา ล้างมือล้างเท้าก่อนไปละหมาด โอเค เรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้ว โอ้โห ที่นี่อย่างกว้าง กว้างแบบ กว้างจ้าดดูดูข้างนอกเป็นลานด้วย คือ กว้างสมใหญ่สมกับเป็นอันดับหกของโลก ใหญ่สุดในอินโดนีเซีย คืออย่างที่บอกว่าที่นี่จุคนได้ตั้ง สองหมื่น คนหรือมากกว่านั้นอีก นั่นแปลว่า หลง แปลว่าหลงแน่นอน
Baru menyesal. Pikir dulu. Demikianlah karena waktu juga
ความรู้สึกแรก
Sebutkan kembali
ความทึ่งแรกก็คือ
wasiat beliau, yaitu
เอ่อ พื้นพรมโหนิ่ม นิ่มมากเลยเขาใช้พรมดีมากเลย
jangan engkau merasa tenang di dunia,
แล้ว ก็
jangan ikuti hawa nafsu seorang istri.
ถึงแม้จะเป็นอยู่ใน อาคารแบบนี้ใน
Apabila ingin mengerjakan sesuatu, maka pikir-pikir dahulu.
ประเทศที่ร้อนชื้นแบบนี้ แต่ ว่า
Kemudian sebelum mengerjakan sesuatu,
อากาศข้างในนี้เย็นมากเลยนะ ลมมันไหล
tanya dulu pada hati.
ผ่านตลอดเวลา เพราะว่า
Kemudian yang terakhir, jika punya keinginan,
เอ่อ ช่องตรงนั้นทั้งหมด
jangan lupa untuk bermusyawarah.
ทั้งหมด เป็นรูให้อากาศไหลผ่าน เดี๋ยวเราหาที่นั่งตรงกลางนี่เลยด้วยกัน ดูความใหญ่โต ใหญ่มาก What is the thing in the middle?
Uh, that thing is called mimbar. Mimbar.
Mimbar.
Mimbar.
อือฮึ
Uh, so usually when we are praying, uh, we have one people leading in the front in that mimbar, and the rest of us will line up here, uh, following this line.
อ๋อ
So when so basically this that's the place for the one that will leading our prayer.
อ๋อฮะอ๋อฮะโอเค โอเค I get it. อ๋อ เหมือนเหมือนที่สวดของเจ้าอาวาสวัดอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบว่าคนนำสวดคล้ายๆมัคทายกป่ะ เพราะว่าในศาสนาอิสลามไม่มีนักบวชเนาะ และนี่คือวิวข้างในมัสยิดอิสติกอลนะครับ เอ่อ ตัวมัสยิดอิสติกอลเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับจัตุรัสเมอร์เดกา Square และก็ใกล้ๆกับ Monas ตรงนี้จะเห็นได้เลยก็คือสามารถเดินมาได้เดินเดินมาสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ถึงแล้วไม่ต้องนั่งรถก็ได้ โอ้ด้วยความที่ที่นี่ใช้สถาปนิกคนเดียวกับที่ออกแบบ Monas เสาอนุสาวรีย์ตรงนั้นนะครับทำให้งานออกแบบที่นี่จะค่อนข้างมีความ modern อยู่ได้นานเรียบง่าย แต่ว่าใหญ่โตอลังการและก็ดูแข็งแรงจะจะไม่ได้มีความอะไรรายละเอียดสีสันหวือหวามากนัก หลังจากเที่ยวที่จัตุรัสเมอร์เดกาเที่ยวมัสยิดเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็มี Cathedral Jakarta Cathedral มหาวิหารจาการ์ตาซึ่งเราสามารถเดินไปได้เลย ตอนนี้เราเดินออกมาจากมัสยิดอิสติกอลแล้วนะครับ เรากำลังจะไปที่มหาวิหารจาการ์ตาพอมีของขายเต็มเลย ขอต้อนรับเข้าสู่มหาวิหารจาการ์ตาครับ Jakarta Cathedral เอ่อที่นี่นะครับเป็นมหาวิหารคริสต์นิกายคาทอลิกถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ในสมัยที่อินโดนีเซียยังเป็นอาณานิคมอยู่นะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเนเธอร์แลนด์ที่เป็นเจ้าอาณานิคมของอินโดนีเซียในสมัยนั้นอ่ะเป็นคริสต์โปรเตสแตนต์ซึ่งเป็นศัตรูกับคาทอลิกแล้วทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นมหาวิหารคาทอลิกได้ล่ะคำตอบก็เป็นเพราะว่าในช่วงหนึ่งที่ฝรั่งเศสสมัยที่ปกครองโดยนโปเลียนสามารถเข้ายึดครองประเทศเนเธอร์แลนด์ได้สำเร็จและตั้งน้องชายของตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของเนเธอร์แลนด์ซึ่งอย่างที่รู้กันครับฝรั่งเศสเป็นศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกนั่นทำให้ พื้นที่ในอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ทั้งหมดเปิดช่องให้ศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเข้ามาเติบโตได้แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายพอสมควรเนื่องจากวันที่เรามานะครับเป็นวันอาทิตย์แถมยังมี งานแต่งอยู่ข้างในนั้นด้วยทำให้เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้ครับ เออน่าเสียดายอุตส่าห์มาถึงคือนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เพื่อนเรามาที่นี่เหมือนกันก็อดดูกันไปทุกคนเว้ย ตอนนี้เรานั่งรถไฟ จากแถวโบสถ์และก็มัสยิดเมื่อกี้มาที่สถานีรถไฟจาการ์ตาโคตานะครับเอ่อคือที่เนี่ยเป็นสถานีรถไฟที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยการปกครองของดัตช์เห็นจากสถาปัตยกรรมได้เรามาที่นี่เพื่อที่จะ นั่ง I look stupid right now. <laughs>
It's okay.
สถานีนี้ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็มีการสร้างตัวอาคารใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งไออาคารที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงเนี้ยก็มีอายุปาเข้าไปเกือบร้อยปีแล้ว ด้วยความที่เป็นสถานีปลายทางนะครับ คือรถไฟมีทางเดียวจะไม่ได้ตัดผ่านตรงนี้ คือตอนนี้คือสุดสายแล้ว เป็นจุดเริ่มแล้วก็เป็นจุดจบ เราสามารถนั่งรถไฟจากที่นี่ไปส่วนอื่นๆของจาการ์ตา หรืออาจจะเป็นเมืองอื่นที่ใกล้เคียงอย่างตรงนู้นมีรถไฟที่จะไปโบโก อ่ะนี่แหละครับ อันนี้พาพามาดูคร่าวๆ ซึ่งตัวอาคารก็จะเป็นสไตล์อาร์ตเดคอร์ถ้าจำไม่ผิดนะ เราเราเล่ากันแค่นี้แหละ เพราะเราอ่านกันมาแค่นี้ ก็คือเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว
Kota tua is
สถานีนี้ สถานีนี้สร้างขึ้นสมัยการปกครองของดัตช์ก็เลยเห็นได้จากสถาปัตยกรรมข้างหลังนั่นครับ เรานั่งมาที่นี่เพื่อที่จะมาพิพิธภัณฑ์แล้วก็ปัตตาเวียคาเฟ่ Oh, what is the name of the square that we are heading to? Fatahila?
Fatahillah.
Fatahila. Okay, so it's right there.
Yes.
It also from Dutch colonial too. คือคนโคตรเยอะมาก ดูข้างหน้าครับ ยังเยอะ ขอต้อนรับสู่จัตุรัสฟาตาฮิลาครับ ตอนนี้เออเราอยู่ด้านเหนือของจาการ์ตา ที่ตรงนี้เป็นที่ที่มีคนเข้ามาเดินพลุกพล่าน เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้ว และเป็นเย็นวันอาทิตย์ไม่แปลกเลยที่จะมีคนเยอะ แต่ว่าเอาจริงๆเราไม่คิดว่ามันจะมีคนเยอะขนาดนี้ดูดูคนมันเยอะมาก เยอะจนแน่นเอียดอ่าตอนนี้ผมหลงกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วเออแต่ก่อนพยายามหาเพื่อน เราเดินเล่าที่นี่ก่อน ข้างหลังที่เห็นอยู่นี้คือที่นี่เคยเป็นอาคารว่าการรัฐของผู้ว่าจากเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าพอหลังจากที่อินโดนีเซียได้รับเอกราช ตอนนี้ที่นี่กลายเป็นอาคารประวัติศาสตร์จาการ์ตาไปเรียบร้อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้ตอนนี้โคตรอายเลย ตอนนี้โคตรอายเลยมีคนมองอย่างเยอะ เพราะว่าเพราะเราไม่พูดภาษาอินโดนีเซีย เราพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่เขาไม่รู้จัก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนู้นทางเข้ามันอยู่ข้างหลังนู่นอ่าเจอเพื่อนเราอยู่นี่แล้วตอนนี้เย็นแล้ว แต่เราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จาการ์ตากันก่อน ตัวพิพิธภัณฑ์ที่นี่ครับจะอยู่ตรงจัตุรัสฟาตาฮิลาเลย ก็คือนั่งรถไฟมาสถานีจาการ์ตาโคตา แล้วก็เดินนิดหน่อยก็ถึงแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไม่อธิบายแล้วเก็บภาพอย่างเดียวคือข้างในนี้ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จาการ์ตาหรือพิพิธภัณฑ์เก้าอี้ คือแบบที่นี่มีเก้าอี้เยอะมากเต็มไปด้วยเก้าอี้และม้านั่งแบบของที่เยอะที่สุดในนี้คือเก้าอี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินดูในคุกกัน เป็นคุกใต้เอ่อออฟฟิศผู้ว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมออฟฟิศผู้ว่าถึงต้องมีถึงต้องมีคุกอยู่ข้างในด้วย Oh, this is cannonball, right? มองไม่เห็นนะมืด
So uh, it used to tie.
โอ้โอ้ so not not a cannonball. อ๋อมันเป็นตุ้มถ่วงไม่ให้นักโทษหนี ให้หนียากๆ
Oh, it's me, me, okay.
อ๋อที่นี่บรรยากาศดีมาก แบบว่ามีเพลงมีกิจกรรมมีคนปั่นจักรยานมีคาเฟ่เต็มไปหมดเลย แล้วก็เมื่อกี้จักรยานเกือบชนไปทีนึง <sighs> ดีคือแบบน่าเดินน่าเดินในวันหยุดวันว่างๆนัดเจอเพื่อนมากๆ คาเฟ่ปัตตาเวียเออเราวางแผนว่าจะมากินที่นี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ไหมเพราะดูคนเยอะตลอดเวลาเพราะคนแถวนี้เยอะมากไงโอเคเข้ามาแล้วเข้ามาได้เฉยเลย ไม่นึกว่าจะว่างโหสวยแล้วมีแต่มีแต่นักท่องเที่ยว ตอนนี้สิ่งต่อมาที่เราเป็นห่วงคือเรื่องของราคา แม่งต้องแพงโคตรๆแน่เลยกลัวมันแพงจังในที่สุดก็ตัดสินใจมานั่งกินจนได้ครับ ที่ปัตตาเวียคาเฟ่อยู่ตรงจัตุรัสฟาตาฮิลาก็คือ ตรงนู้นจะเห็น เห็นจัตุรัสอยู่ข้างนอก แล้วก็ตอนแรกที่เราคิดว่าที่นี่จะมีคนเยอะ คือคนก็เยอะแต่ไม่ได้แน่นจนต้องรอคิว เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยคือคนท้องถิ่นเขาไม่กินที่นี่กัน เพราะว่าราคาแพงมากดูการตกแต่งก็ได้ครับ ดูการตกแต่ง แล้วคนที่มากินก็เลยมีแต่นักท่องเที่ยว ซึ่งเราก็เป็นนักท่องเที่ยวเอ่อแต่ก็ช็อกกับราคาอยู่เหมือนกันราคาแพงกว่าอาหารปกติประเภทเดียวกันพอสมควร แต่ว่าที่เรามากินที่นี่มันมันคือเรื่องประวัติศาสตร์ มันคือเรื่องของบรรยากาศ ทุกคนที่นี่เขามาเอาบรรยากาศกัน แล้วก็นั่นแหละครับ ราคาก็ตามบรรยากาศ ได้เครื่องดื่มกันมาแล้วคนละแก้วเอ่อแต่ละคนสั่งอะไรไม่รู้ ซึ่งเราไม่สนใจสิ่งที่เราสั่งก็คือบันเฟกบันเฟกมันเป็นเหมือนนมผสมชา แล้วก็ใส่พวกขิง รสชาติมันจะคล้ายๆกับชาที่เป็นชาอินเดีย ซึ่งปกติเราชอบรสชาติแบบนี้มากเลยคือมันเผ็ดๆนิดหน่อย ซับซ้อนแล้วก็หวานมาก กินตอนร้อนๆมันอร่อยแต่ปัญหาคือปัญหาคืออากาศมันร้อนมากทำให้จริงๆแล้วเราว่าถ้าได้แบบนี้แต่เย็นมันน่าจะดีกว่านี้ <laughs> แต่โดยรวมชอบ ความน่าสนใจอย่างหนึ่งของอินโดนีเซียที่เราไม่รู้ว่าคนอื่นสนใจเรื่องนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าเราว่ามันน่าสนใจมากเลย ก็คือโดยปกติแล้วประเทศส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้ภาษาราชการตามภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในประเทศ หรือภาษาที่เป็นภาษาถิ่นของที่ตั้งเมืองหลวง ยกตัวอย่างประเทศไทยครับ กรุงเทพเลือกใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการ เพราะนอกจากจะเป็นภาษาที่มีคนพูดเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว พื้นที่ที่ตั้งของกรุงเทพยังใช้ภาษาไทยเป็นภาษาพูดหลักด้วย นั่นก็เลยเป็นเรื่องที่ดูมีเหตุผลที่ประเทศไทยเลือกใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการแทนที่จะเป็นภาษาลาวหรือภาษาล้านนา แต่ว่าในอินโดนีเซียนะครับ เมืองจาการ์ตาตั้งอยู่ในเขตของคนที่พูดภาษาซุนดา แต่ว่าภาษาซุนดาไม่ใช่ภาษาราชการ แล้วก็ภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในประเทศก็คือภาษาชวา ซึ่งเป็นภาษาที่มีคนพูดมากกว่าจำนวนประชากรในประเทศไทยอีก แต่ภาษาชวาก็ไม่ใช่ภาษาราชการอีก ภาษาราชการของอินโดนีเซียคือบาฮาซาอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภาษามาเลประเภทหนึ่ง ภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย และภาษาบาฮาซามาเลเซียที่เป็นภาษาราชการของประเทศมาเลเซีย จริง ๆ แล้วเป็นภาษาเดียวกันครับ คือภาษาเดียวกันที่ว่านี่คือภาษาเดียวกันเลย แต่ว่าคนละ standard คนละมาตรฐาน หน่วยงานบัญญัติศัพท์เป็นคนละหน่วยงานกัน ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือภาษาอังกฤษในอเมริกากับภาษาอังกฤษในอังกฤษที่จะเลือกใช้สำเนียงคนละแบบ เลือกใช้การบัญญัติวิธีเขียนคำที่ถูกต้องต่างกัน เรียกได้ว่าคนที่พูดภาษาราชการของอินโดนีเซียและมาเลเซียได้จะสามารถคุยกันรู้เรื่อง อาจจะต่างกันแค่สำเนียงนิดหน่อย ซึ่งเหตุผลที่อินโดนีเซียเลือกใช้ภาษาบาฮาซาหรือภาษามาเลเป็นภาษาราชการก็เป็นเพราะว่าภาษามาเลคือภาษาที่ใช้ค้าขายกันมาตั้งแต่สมัยก่อน คือไม่ว่าท้องที่เราจะพูดภาษาซุนดา หรือภาษาชวา หรือภาษามัคคาซา คนในแถบประเทศหมู่เกาะตรงนี้สามารถพูดภาษามาเลเป็นภาษาที่สองได้อยู่แล้ว ทางรัฐบาลก็เลยเลือกใช้ภาษามาเล ที่ต่อมาถูกเรียกว่าภาษาอินโดนีเซีย เป็นภาษาราชการแทน You you can do anything you like, but
Just go ahead. Then what should I do?
okay. No, you can do anything. You can move, you can talk, you can look away, but we will do this for thirty seconds. Yeah, are you gonna start yet? Okay. <laughs> It's really weird. <laughs>